ไปที่จังหวัดกระบี่กันบ้างเขาจะพาไปดูโรงพยาบาลช้างแห่งแรกของภาคใต้ครับสร้างขึ้นเพื่อดูแลรักษาช้างในพื้นที่ 14 จังหวัดภาคใต้ครับ ผู้ชมครับทีมสัตวแพทย์โรงพยาบาลช้างสาขาภาคใต้จังหวัดกระบี่ช่วยการรักษาการเจ็บป่วยของช้าง ที่ถูกนำไปพักรักษาที่โรงพยาบาลช้างแห่งนี้นะครับซึ่งเป็นโรงพยาบาลช้างแห่งแรกของภาคใต้ครับก่อตั้งขึ้นโดยสถาบันคชบาลแห่งชาติในพระอุปถัมภ์สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์เพื่อเป็นสถานที่รองรับช้างที่บาดเจ็บจากการทำงานช้างที่ประสบภัยประสบอุบัติเหตุและช้างที่มีปัญหาติดเชื้อในพื้นที่ 14 จังหวัดภาคใต้ให้ได้รับการดูแลอย่างถูกต้องนะครับ แพทย์ประจำโรงพยาบาลช้างสาขาภาคใต้บอกว่าเหตุผลที่ตั้งโรงพยาบาลช้างที่จังหวัดกระบี่เพราะเป็นจังหวัดที่มีสภาพพื้นที่ป่าคงเหลืออยู่พอเพียงนะครับสามารถใช้เป็นพื้นที่เลี้ยงช้างและดูแลรักษาช้างป่วยช้างชราช้างที่ถูกทอดทิ้งและมีความสะดวกในการเดินทางไปมาระหว่างจังหวัดต่างๆในพื้นที่ภาคใต้ด้วยครับขณะนี้ครับทางโรงพยาบาลได้รับช้างเข้ารักษานะครับเดือนละประมาณ 20 เชือกโดยไม่มีค่าใช้จ่ายและสัตวแพทย์จะลงพื้นที่ดูแลช้างตามปางช้างต่างๆด้วยครับไปฟังเสียงสัตวแพทย์โรงพยาบาลช้างสาขาภาคใต้ที่จังหวัดกระบี่พูดถึงเรื่องนี้กันครับ
จำนวนเคสที่เพิ่มขึ้นส่วนหนึ่งก็มาจากหนึ่งก็คือ มีโรงพยาบาลสำหรับช้างที่เป็นทางการ ก็คือเป็นเฉพาะทางสำหรับช้าง เจ้าของช้างหรือว่า ผู้ประกอบการปางช้างเนี่ย เวลามีช้างป่วยเนี่ยสามารถเอาช้างเข้ามารักษาได้ทันทีสองก็คือมีการ ย้ายถิ่นฐาน จากทางภาค เหนือภาคอีสานลงมาทำงาน ที่ภาคใต้ เนื่องจากว่าในภาคใต้นะตอนนี้เรื่องของเป็นหน้าไฮซีซั่น ความต้องการช้างในธุรกิจท่องเที่ยว บริการท่องเที่ยวเนี่ยเพิ่มมากขึ้น